เคยสงสัยไหมว่าทำไมไฟป่าในปัจจุบันดูเหมือนจะเกิดบ่อยขึ้นและรุนแรงกว่าเดิม ความคิดนี้น่ากลัวใช่ไหมไฟป่าที่รุนแรงเพิ่มขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นแบบสุ่มๆแต่อาจเกี่ยวข้องกับปัญหาที่ใหญ่กว่านั้น อาจเป็นเพราะการเผาไหม้ป่าที่รุนแรงกว่าเกิดจากการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิโลก เรามาศึกษาปัญหานี้กันเถอะการเพิ่มความร้อน ระยะยาวของระบบอากาศโลกมีบทบาทสำคัญในการเพิ่มความรุนแรงของไฟป่าขณะที่โลกของเราอุ่นขึ้นเงื่อนไขก็เปลี่ยนไปเพื่อให้ร้อนและแห้งขึ้น สร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับการเกิดไฟป่า เมื่อไฟเผาไหม้มันจะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นก๊าซเรือนกระจกลงไปยังบรรยากาศของเราการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นี้ส่งผลให้โลกของเราอุ่นขึ้นได้อย่างรุนแรงขึ้นมันเป็นวงจรที่ร้ายแรงการเผาไหม้ป่าเพิ่มขึ้น เนื่องจากการอุณหภูมิโลกที่เพิ่มขึ้น ซึ่งส่งผลให้ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากขึ้นทำให้โลกของเราอุ่นขึ้นไปอีก ความจริงของความสัมพันธ์สาเหตุผลนี้เป็นเรื่องที่ชัดเจนในความถี่และความรุนแรงของไฟป่าทั่วโลก เราเห็นการเกิดไฟป่ารุนแรงมากขึ้น ในที่ออสเตรเลียและแอมะซอนเป็นตัวอย่างที่สำคัญ เรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เพียงความเหมือนกันแค่แบบสุ่มๆ แต่เป็นผลตรงจากการเพิ่มอุณหภูมิเอกสารวิจัยแสดงให้เห็นว่าสำหรับทุกองศาเซลเซียสที่โลกของเราอุ่นขึ้นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากไฟป่าอาจเพิ่มขึ้นสองเท่าข้อมูลที่ชัดเจน ก็คือเมื่อโลกของเราร้อนขึ้นความถี่และความรุนแรงของไฟป่าก็เพิ่มขึ้นด้วยเข้าใจปัญหาเป็นขั้นแรกในการค้นหาวิธีการแก้ปัญหาการเผาไหม้ป่าเพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นการเคลื่อนไหวที่จะสู้กับอนาคตที่ปลอดภัยและเขียวขจีขึ้นเราสามารถทำได้ทีละขั้นเมื่อเราลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลงมันก็คือการเดินทางสู่อนาคตที่ปลอดภัยและเขียวขจีขึ้น หากคุณค้นพบวิดีโอนี้เป็นแง่มุมที่เปิดใจกรุณากดไลค์และติดตามช่องของเราเพื่อชมเนื้อหาที่ท้าทายใจมากขึ้น พร้อมกันเราสามารถทำสิ่งที่แตกต่างได้ เราจะร่วมกันอย่างมีความสามัคคี เพื่อที่เราจะเจริญเติบโตเช่นเดิม เพราะโลกเป็นแม่ของเรา และเราเป็นหัวใจของมัน ฉันสำคัญพวกเราสำคัญ ยินดีต้อนรับสู่แอลฟา
Alpha to Earth. You're beautiful. Over.